สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจีและช่องอาจี Freestyle Channel Family ค่ะ ยังอยู่กับ challenge ออกกำลังกายกับอาจีค่ะ เป็น challenge ออกกำลังกายในแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ 30 วันค่ะ ไปออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
Ready to go.
ท่าแรกเป็น side lunge ค่ะ ข้างไหนก่อนก็ได้ค่ะ
Side lunges 30 second 3 2 1 Start. Make your core tight. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น
The next, you should do it on a mat.
Swimming and Superman ค่ะ 30 วินาที ไปค่ะ สลับซ้ายขวาค่ะ แขนซ้าย ขาขวา แขนขวา ขาซ้ายค่ะ สลับกัน
Swimmer and Superman 30 second 3 2 1 Start. If you feel it's too easy, raise both your leg and arm at the same time. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
มาค่ะ ต่อไปเป็น Jumping Crunch ค่ะ จะเป็นท่านี้ค่ะ ท่านี้ แต่ให้โยกตัวนะคะ โยกตัวขึ้น ลง ขึ้น ลง ไปค่ะ เตรียมตัวนะคะ 26 วินาทีค่ะ เราพัก 30 วินาทีเนาะ
Clapping crunches 26 second 3 2 1 Start.
ช้าๆค่ะ
If you feel it's too hard, put your feet on the floor. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
โอ เค ต่อไปเป็น Flutter Kick ค่ะ ใครถนัดนอนแบบนี้ แล้ว flutter ก็ได้ค่ะ ส่วนอาจิจะถนัดยกคอ ยกไหล่ แล้วก็ flutter kick ค่ะ ถนัดกว่า
Flutter kick 26 second 3 2 1 Start. Keep your leg as straight as you can. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ท่านี้เหนื่อยมากค่ะ แต่จะได้หน้าท้องส่วนล่าง ต่อไปเป็น Bicycle Crunch ค่ะ 30 วินาที แล้วเราก็จะไปต่อในเซต ABS Walk Out ค่ะ วันนี้จะมาแบบรวดเร็วทันใจแล้วก็ไปเร็ว เพราะอาจิจะออกกำลังกายไม่หยุดแค่นี้ค่ะ จะไปทำ
Bicycle Crunches 30 second 3 2 1 Start.
เซตอื่นเพิ่ม
Keep your neck relaxed. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
มาท่าแพลงค่ะ 40 วินาที ท่าสุดท้ายของเซตแรกค่ะ เหงื่อออกแล้วค่ะ แค่เซตแรกนะ
Plank 40 second 3 2 1 Start. Tighten your core and gluteus.
Half the time. 3 2 1.
โอเค ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับไอ้นี้เลย
Congratulations.
สามารถพักไปก่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ไหว พักไปก่อนเลย1นาที ห้ามเกินนี้นะคะ
Ready to go.
ไปค่ะ ไปวิ่งกัน
High stepping 30 second 3 2 1 Start.
16 ท่าค่ะ เซต 2
Do it as fast as you can. Half the time. 3 2 1. Take a rest.
เหนื่อยค่ะ หอบแล้วก็เหงื่อออกด้วย เซลลูไลท์น้อยๆ ต่อไปเป็น jumping jack ค่ะ
Jumping jack 30 second 3 2 1 Start. Your arm shouldn't be straight when you raise them above your head. Half the time. 3 2 1. Take a rest.
ต่อไปเป็น standing bicycle crunch ค่ะ ก็คือยืนครันช์แบบนี้ ถ้าเมื่อกี้ jumping jack ใครไม่ได้ก็ทำอย่างนี้แค่นี้เนาะ ทำแค่นี้ค่ะ
Standing bicycle crunches 30 second 3 2 1 Start. Tighten your abdominal during the exercise. Half the time. 3 2 1. Take a rest.
ไปค่ะ ลงมาที่ หนักเลยค่ะ
The next, please prepare a mat.
Abdominal ค่ะ Abdominal crunch 36 วินาที 36 ค่ะ second เหมือนฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวเนาะ เราออกแอปพลิเคชันแบบนี้ เขาจะเป็นคำเสียง เป็นเสียงที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เหมือนเรา
Abdominal crunches 36 second 3 2 1 Start.
ฝึกไปด้วย
You will get better result if you do it slowly.
ใช้หน้าท้องล่างนะคะ แล้วก็ช้าๆ
Half the time.
ลงช้าๆ แล้วก็ขึ้นช้าๆค่ะ
3 2 1 Take a rest.
ไปเป็นฮีทัชค่ะ 30 second 30 second 30 นาที เอ้ย 30 วินาทีค่ะ
Heel touch 30 second 3 2 1 Start. Engage your core. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น Side Leg Lunge ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ จะเป็นแบบนี้ นอนลงไปแล้วก็ยกขาขึ้น อย่างนี้ค่ะ 20 วิ เราจะทำข้างซ้ายกันก่อน เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันค่ะ มา
Side leg raise left 20 second 3
Side left right ค่ะ
2 1 Start. Please keep your elbow at a 90 degree angle. Half the time.
เหยียดขาตรงเนาะ จะได้ในส่วนท้องล่างค่ะ
3 2 1 Take a rest.
น่าจะเป็นขาแล้วไม่ใช่ท้องแล้วเนาะ ต่อไปเป็นข้างขวา ให้เฉพาะส่วนขาขยับค่ะ แต่อาจีทำท่านี้ทีไรมีปัญหาทุกทีเลย เพราะว่าตัวชอบขยับ ตัวข้างบนจะชอบขยับ มา ค่ะ
Side leg raise right 20 second 3 2 1 Start. Please make sure your leg are straight. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็นเบอร์พี่ค่ะ มาครึ่งทางแล้ว เมื่อกี้จะได้ข้างๆนี้มากเลยค่ะ จะรู้สึกเกร็งข้างๆนี้ มาต่อกันที่ท่าเบอร์พี่ค่ะ หน้าสดๆกันไปเลยค่ะวันนี้
Modify burpee 30 second 3 2 1 Start. Keep your core tight. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
กลับไปที่ท่า Standing Bicycle ค่ะ ท่านี้ บอกได้เลยว่าแค่ 2 เซตค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ยังเหลือก้นแล้วก็ขาค่ะ เราสามารถเลือกสลับทำแต่ละสัดส่วนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำสัดส่วนตรงนี้ทุกๆวันเนาะ
Standing Bicycle Crunches
มาค่ะ
26 Second 3 2 1 Start. Exhale when lift your knees and inhale when lower them. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ไปค่ะ ลงมาที่แมทค่ะ เป็น abdominal crunch ค่ะ โฟกัสในส่วนที่เราต้องการลดแล้วก็กระชับสัดส่วนตรงนั้นค่ะ จะบอกว่าดีมาก
Abdominal Crunches 30 Second 3 2 1 Start. If you feel it's too easy, hold a dumbbell in your hand. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น heel touch ค่ะ 26 วินาที
Heel touch 26 Second 3 2 1 Start. Keep your lower back on the floor. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
กลับมาท่านี้ค่ะ แล้วเราก็ใกล้แล้ว ใกล้จะจบท่าแล้วค่ะ อีกเพียงแค่4ท่าเท่านั้น
Side leg raise left 20 second 3 2 1 Start. Please make sure your leg are straight. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็นข้างนี้ค่ะ ข้างนี้ก็จะได้เหมือนพักเนาะ ท่านี้ บอกว่าดีค่ะ
Side leg raise right 20 second 3 2 1 Start. It's a great workout for your oblique. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
นี่ค่ะ ต่อไปมาเป็นท่าง่ายกันบ้างนะคะ จะเป็นท่าที่ คูลดาวน์เนาะ เป็นครอบราค่ะ อันนี้จีแค่ด้านหลังเฉยๆนะ รู้สึกปวดหลังค่ะ ทำแบบนี้ไปเลย ช่วยได้เยอะเลยค่ะ มาค่ะ
Cobra stretch 30 second 3 2 1 Start. Breathe slowly while holding yourself up. Half the time.
3 2 1
โอเค
Take a rest.
ต่อไปเป็น2ท่าสุดท้ายค่ะ เป็นท่านี้ แล้วก็ข้างซ้ายก่อนค่ะ ต้องการออกกำลังกายทำให้ได้อย่างน้อย 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ
Lying twist stretch left 30 second 3 2 1
สำ
Start.
หรับผู้ที่เริ่มต้นค่ะ แนะนำให้ออกวันละ 20
Please make sure your knees are together.
นาที 10 ถึง 20 นาทีให้ปรับตัวกันไปก่อนเนาะ แล้วค่อยเริ่มต้นที่ 30 40
Half the time.
แล้วไปถึง 1 ชั่วโมงค่ะ
3 2 1 Take a rest. Lying twist stretch right 30 second 3 2 1 Start. This exercise stretches your oblique and lower back. Half the time. 3 2 1.
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ในแต่ละวันของอาจิแต่เดี๋ยวอาจิจะ
Congratulations.
เสริมอันนี้ให้ ในส่วนของก้นค่ะ แล้วก็ช่วยกระชับ ในส่วนของน้องของเราด้วยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้มา 30 ครั้งค่ะ ทำ3เซต แต่อาจิก็จะทำไปก่อนเนาะ ท่านี้ 1 2 3 4 5 ช้าๆนะคะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ค่ะ ทำไปเลยค่ะ วันละ 3 เซต เซตละ 30 ครั้งค่ะ ก็จะได้หุ่นดีๆ ก้นสวยๆ ไว้ถ่ายรูปใส่บิกินี่สวยๆกันค่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอในการออกกำลังกายของอาจีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจี Freestyle Channel Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจีใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ